ในชีวิตของคุณ คุณเคยตั้งคำถามไหมว่า หน้าที่ของคุณคืออะไร ใครกำหนดหน้าที่ให้กับคุณ และหน้าที่นั้นมีความหมายกับตัวคุณและสังคมอย่างไร ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่ไม่เคยตั้งคำถามน่าเบื่ออย่างนั้นเลย มาวันนี้จึงเข้าใจว่าโลกที่ผมอยู่นี้ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ผมควรทำ นี่แหละครับ ตัวผมเอง เด็กน้อยที่ไม่เคยใส่ใจกับอะไรเลย เล่น กิน นอน ไปตามอารมณ์ของผมเท่านั้น หน้าที่น่ะเหรอครับ ผมเป็นเด็ก จะต้องไปรับผิดชอบอะไรกัน แต่นั่นก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของชีวิตเท่านั้นแหละครับ หน้าที่ที่รอผมอยู่ คือต่อจากนี้ต่างหาก ก่อนที่ผมจะประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ ผมต้องผ่านอะไรมากมายในชีวิตวัยเรียนของผม ซึ่งชีวิตในวัยเรียนของผมก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ผมไม่ตั้งใจเรียน ไม่เคยทำงานส่งคุณครู ไม่เคยอ่านหนังสือสอบ และไม่เคยไปติวกับเพื่อนๆเลยสักครั้ง เรียกได้ว่าไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การเป็นนักศึกษาเลยก็ว่าได้ ถึงวันประกาศผลสอบทีไร ผมต้องทุกข์ใจ เพราะสอบไม่ผ่านทุกที เวลาล่วงเลยไปจนเพื่อนๆของผมเนี่ยเรียนจบ มีงานทำกันหมด ภาพที่เพื่อนของผมใส่ชุดทำงานบริษัท มีฐานะ มีครอบครัว เป็นเหมือนสิ่งย้ำเตือนกับผมว่า หน้าที่ของนักศึกษาอย่างผมควรจะทำอะไร เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเอง และเมื่อตัวเองมีความสุขแล้ว ผมควรจะทำอะไรต่อไป เพื่อเป็นการเผื่อแผ่ความสุขเหล่านั้นให้กับสังคมไทยของเรา ภาพเหล่านั้นทำให้ผมมีแรงผลักดันที่จะลุกขึ้น แล้วทำหน้าที่ของตัวผมเองให้ดีที่สุด นั่นก็คือ การตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานส่งคุณครู ตั้งใจอ่านหนังสือสอบอย่างหนัก พอผลสอบออกมา นั่นก็คือความภาคภูมิใจแรกของผมในการเป็นนักศึกษา แต่หน้าที่ของผมไม่ได้หมดลงหลังจากเรียนจบหรอกนะครับ เพราะเมื่อผมได้มาเป็นครู สิ่งที่ผมต้องสานต่อก็คือ การอบรมสั่งสอนนักศึกษาของผม ให้เป็นบุคคลที่รู้จัก เข้าใจ และเคารพในบทบาทหน้าที่ของตน และจะต้องไม่ละเลยต่อหน้าที่ของตนในฐานะการเป็นนักศึกษา และหน้าที่ที่สำคัญของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเสียภาษีเป็นประจำทุกปี เป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำในฐานะพลเมืองที่ดีของประเทศชาติคนหนึ่ง และการเสียภาษีนี้ นอกจากผมจะได้ประโยชน์แล้ว ยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณชนอีกด้วย ทั้งด้านการแพทย์ การศึกษา และการคมนาคม ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ ว่าการเสียภาษีแค่ปีละครั้ง จะสามารถสร้างอะไรได้มากมายขนาดนี้ และนี่แหละครับ คือชีวิตของผม หน้าที่ของผม ในฐานะพลเมืองที่ดี